กราบสวัสดีชาวฟีฟ่าโมบายทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปมาอธิบายให้นะครับเป็นคำถามที่ถามเยอะมากนะครับก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้อาจจะไม่เคยดูกันหรือเปล่านะครับก็คลิปนี้จะมาทำตอบให้อีกทีแล้วก็สรุปวันด้วยว่า อี เอ นะครับผม เอฟ ซี Mobile เนี่ยจะเปิดให้เราเล่นตัวเกมเต็มๆในวันไหนนะฮะก็นี่นะครับผมเป็นทางเพจของ อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile นะครับผมประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม New Impact Control Elite Shooting System Two Player Personality นะครับผม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile is bringing you immersive gameplay นะครับผมก็มันประกาศนะครับผมก็ให้ดูแนวทางอะไรต่างๆนี่แหละครับก็คือการปรับเปลี่ยนนะครับการยิงนะครับผมการครองบอลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผมมาปรับเปลี่ยนนะครับก็นะครับตัว ที่มันพรีวิวให้ดูก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะนี่นะครับผมทั้งหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับผมก็ นี่ครับการ gameplay อะไรต่างๆความสมจริงนะครับผมก็นี่นะครับประกาศมานะครับก็ฮาแรนนะครับการยิงเสาแรกยิงแรงนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับผมมี locker room นะครับผมสามารถเปลี่ยนเสื้อแขนยาวได้รัดรูปได้เอาง่ายๆว่าเหมือนฟีฟ่าออนไลน์สี่อ่ะณปัจจุบันนะครับเอามาไว้ในมือถือนะครับนะให้เราเล่นนะครับผมประมาณนั้นเลยนะครับผมนี่ครับ นะเนี่ยโบลิ่งฮงเบอร์ลิงแฮมนะครับผมโอ้ทุกอย่างครบจริงๆครับผมได้เล่นตัวเซิร์ฟ test แล้วผมยังว่าสนุกเลยนะครับแล้วก็มียิงลูก power shoot ด้วยนะครับก็นี่นะครับผม นะฮะ หลักๆคือนี่ครับ Welcome to the club September ยี่สิบหกนะครับหรือว่าวันที่ยี่สิบหกของเดือนกันยานะครับผมเปิดตัวนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดใบชดเชยนะจากนักเตะปัจจุบันนะครับผมไปเป็นปีใหม่นะครับชดเชยให้เรานะครับผมอ่ะแล้วทีนี้มาเป็นเรื่องคำถามที่เยอะมากนะครับก็คือฟีฟ่า จะรีไหมหรือว่าให้อัปเดตเฉยๆนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมีบางคนบอกว่าให้อัปเดตเฉยๆนะครับอันนี้ผมจะไม่ได้ว่าแนวคิดของเขานะครับแต่อันนี้จะเป็นแนวคิดทางของผมแล้วกันนะครับผมแนวคิดของผมก็คือยังไงก็รีนะครับผมเพราะระบบปัจจุบันเป็นระบบ อ่าการ train นะครับหรือว่าไอ้เลข train อะที่มันตันสามสิบอะครับนั่นแหละครับระบบปัจจุบันคือเป็นระบบ train ระบบใน patch ใหม่จะเป็นระบบการตีบวกนะครับผมซึ่งอ่ะแค่ระบบเนี่ยก็ต่างกันแล้วนะครับถ้าคุณจะบอกว่าให้เอาจากนักเตะตัวเดิมไปย้ายเป็นตัวใหม่ อันนั้นมันก็ สำหรับความคิดผมนะมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นไปได้น้อยแต่มันมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้อยู่นะครับที่แบบว่าจะให้ใช้นักเตะตัวเดิมแต่เอาจริงนะครับผม ก็ใครที่เล่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็จะรู้นะครับว่าปกติฟีฟ่า จะรีทุกปีอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่ปีนี้มันมีเรื่องสัญญานะครับผมจากคำว่าฟีฟ่ามันต้องเอาออกมันก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคำว่า เอฟ ซี นะครับผมมันก็เลยอาจจะมีปัญหาอะไรในการเปลี่ยนพวกนี้ด้วยก็เลยทำให้ delay มาอีกหนึ่งปีนะครับจนมาถึงกันยาณปัจจุบันนะครับผมก็เลยเพิ่งได้ประกาศการรีนั่นเองนะครับส่วนอะไรบ้างที่จะหายนะครับผมแน่ๆเลยคือถ้ามันรีนะครับถ้ามันเป็นตามที่ผมพูดจริงๆนะครับที่มันหายแน่ก็คือเงินตรงนี้นะครับหายแน่นอนนะครับเพชรหายแน่นอนอันตรงเนี้ยผมยังชะล่าใจอยู่ว่าอาจจะไม่หายก็ได้เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนะมันจะไม่หายนะครับมันจะให้ย้ายมาด้วยนะครับเพราะว่าแต่ก่อนมันใช้คำว่าฟีฟ่ามาโดยตลอดนะครับณปัจจุบันมันจะเปลี่ยนจากแต้ม FIFA Point เนี่ยไปเป็น เอฟ ซี Point แล้วนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเราใช้คำว่าแต้ม ฟีฟ่าพอย้ายไปจะเป็น เอฟ ซี แต้มหรือว่าแต้ม เอฟ ซี ทีนี้แหละครับผมไม่รู้ว่ามันจะให้ติดไปหรือเปล่านะครับไอ้นี้แหละอาจจะโดนเหลี่ยม อี เอ หรือเปล่าว่าอุ้ยผมเปลี่ยนชื่อนะจากฟีฟ่ามาเป็น เอฟ ซี ผมคุณเติมแต้มมาเยอะผมไม่ให้คุณไปแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเหรียญด้วยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะนะผมก็คาดคะเนเหมือนกันผมก็เดาเหมือนกันนะครับแล้วก็ชื่อจะให้เปลี่ยนใหม่นะครับ เวลจะรีไปเป็นเวลศูนย์นะครับผมนะแต่สิ่งที่มันจะเหลือข้อมูลให้เราก็คือมันจะเหลือพวกตาโลโก้นะครับผมตาโลโก้พวกนี้นะครับเหลือให้นะครับผมแล้วก็ emote นะครับผมหรือว่าสติกเกอร์ต่างๆนะครับก็จะเหลือให้นะครับแล้วก็จะมี สัญลักษณ์เครื่องแบบหรือว่าพวกชุดต่างๆนะครับผมก็พวกนี้ใครที่มีอยู่นะครับก็จะได้เป็นติด ไอ ดี ไปหรือว่าเป็นชุดที่ rare ไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะเป็นพวกนี้เลยที่จะให้ติด ไอ ดี เราไปนะครับผมนะนะครับแล้วก็นักเตะนะครับอันนี้ก็หายชัวร์เหมือนกันถ้ามันเป็นไปตามที่ผมคิดนะผมคิดว่ายังไงก็น่าจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าจะไม่มีทางหรอกที่จะแบบเอานักเตะพวกนี้ให้ย้ายไปแล้วก็ให้ไปเอาตีบวกเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมถ้ามันหายแน่นอนว่ามีชดเชยครับแต่ไม่รู้ว่าจะชดเชยเป็นอะไรนะครับอย่างของแต่ก่อนนะครับตัวชดเชยของเขาก็คือ จะเป็นดิริเย่ด็อกบาร์ล่างนี้นะครับแต่ก่อนมันเป็นตัวที่โหดที่สุดนะครับหรือว่าตัวที่เป็นตัวสุดท้ายของภาคนั้นนะครับ over หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแต่ทีนี้พอมันประกาศย้ายภาคปุ๊บมันก็เลยให้เป็นตัวเนี้ยชดเชยมาเป็น over เก้าสิบสองซึ่งตอนเซิร์ฟเปิดใหม่ over เก้าสิบสองคือตัวที่ over เยอะที่สุดและโกงที่สุดนะครับเป็นกองหน้าที่โกงที่สุดณตอนนั้นนะครับใครมีนี่แบบแทบจะแบบ top หนึ่งอะนะครับ top สิบแน่ๆนะครับเพราะว่ามันโกงมากๆนะครับนะก็ประมาณนั้นแหละนะครับสำหรับของที่มันชดเชยมาให้นะครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะเผื่อใครที่สงสัยกันนะครับว่ารีภาคอะไรใหม่แล้วมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างนะครับระบบของเกมใหม่การยิงจุดโทษเราอาจจะได้เห็นนะครับการยิงจุดโทษเพราะว่าผมลองเล่นแล้วนะครับยิงจุดโทษเนี่ยเราสามารถเอาแอนะล็อกเนี่ยเลื่อนตัวประตูได้เลยนะครับผมเวลาที่เราได้เซฟนะเราสามารถให้เลื่อนไปซ้ายเยอะก็ได้นะครับเราเว้นฝั่งขวาเยอะนะครับหรือว่าเราจะ ย้ายย้ายไปฝั่งขวาเยอะแล้วปล่อยฝั่งซ้ายโล่งแล้วก็รอเอาปัดเซฟก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเราปัดอย่างเงี้ยปัดเบาปัดแรงมีผลต่อการพุ่งเซฟของผู้รักษาประตูนะครับผมว่าจะให้พุ่งแรงหรือว่าพุ่งเบานะครับแล้วก็มีการยิง power shot นะครับมีการแตะบอลยาวแต่ว่าจะเป็นอยู่ในท่านะครับการแตะบอลยาวอะไรทุกอย่างนะครับจะมาอยู่ในท่า skill นะครับผมแต่มีท่า skill การแตะบอลยาวนะครับ lane change เนี่ยก็แทบจะใช้ไม่ได้แล้วในภาคใหม่ผมคิดว่าน่าจะได้เป็นแบบว่าพวกแตะบอลยาวหรือว่าการหยุดบอลอะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมนะก็จะแทบจะประมาณนี้เลยนะครับผมนะพวกท่า skill อะไรต่างๆมีมีท่าเพิ่มขึ้นเยอะมากเอาว่าแบบเยอะมากจริงๆนะครับผมนะเลือกใช้ได้เลยนะครับก็ใช้ท่าได้สี่ท่าเหมือนเดิมนะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับการยิงก็ power shoot นะครับอะไรพวกนี้ skill boost ก็โดนรีใหม่เด้อทุกคนนะครับหายหมดนะครับผมถ้ามันรีไปตามเหมือนที่ผมคิดเนาะนะครับผมก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ EAFCMoible นะครับผมผมก็ตั้งตารอตั้งใจรอเหมือนกันแล้วเผื่อคนที่ถามว่าเฮ้ยพี่แล้วคนที่เติมเยอะเป็นแสนเนี่ยเขาจะไม่เสียดายกันหรอหรือคนที่เติมน้อยอย่างผมเนี่ยโอ้โหแบบนี้มันก็ไม่หมดกำลังใจเล่นกันสิครับผมบอกได้เลยนะครับผมการรีเป็นข้อดีสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยมากๆเพราะว่านักเตะมันโดนรีไปเท่ากันหมดนะครับส่วนสายเติมนะครับผมผมบอกได้เลยนะบางคนน่ะเขาเติมเป็นแสนเติมเป็นล้านน่ะเขาไม่ได้คิดหรอกครับเพราะว่าเขาซื้อความสุขไปบางคนเติมเป็นแสนเป็นล้านเติมไม่ได้เล่นก็มีเติมแบบว่าเอาทีมไปให้คนอื่นเล่นนะครับเล่นสนุกสนุกอย่างเงี้ยก็มีนะครับผมนะเออเพราะฉะนั้น เอ่อสายเติมผมว่าส่วนมากเขาไม่คิดมากกันนะครับผมเขาชิวๆกันอยู่แล้วนะครับมาใหม่เกมรีใหม่ยิ่งเป็นความสนุกของเขาเลยนะครับเพราะว่าได้เติมเอาตัวโหดมานะครับผมแล้วแบบโอ้โหสุลต่านตอนเกมเปิดเนี่ยใครๆก็แบบ มันมันสุดจริงๆนะครับผมนะแบบว่ามาวันแรกนักเตะบวกห้าทั้งทีมอะไรอย่างนี้ครับนะแบบ แบบนั้นนะผมคิดว่ามันมันก็น่าจะสนุกไปอีกแบบส่วนสำหรับผมยังไงสายเติมกับสายฟรีมันก็มีความต่างกันอยู่แล้วครับถ้าคนที่เขาเติมหนักๆวันแรกถ้าเขาจัดกันเป็นแสนน่ะคุณก็ได้เห็นกันแน่ครับแบบว่านักเตะบวกเยอะๆนักเตะแบบโหดๆและแบบทั้งทีมอะไรอย่างนี้ครับก็น่าจะได้เห็นกันนะครับผมส่วนสายฟรีเราก็ได้เล่นตามมีตามเกิดไปเป็นระดับขั้นระดับขั้นระดับขั้นไปอยู่แล้วครับก็ไต่ขั้นไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่า แต่ความสนุกของมันมันก็จะมีตรงแบบอ่ะกลไกตลาดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมทีนี้เราก็ต้องมามาแบบว่าเกมเข้าสู่เกมหุ้นอีกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะฉะนั้นความสนุกรูปแบบกิจอะไรต่างๆเราจะแบบหลากหลายมากขึ้นแล้วไม่รู้ว่าระบบกิจของภาคภาคหน้าเนี่ยจะเป็นการลุ้นตัวไหมหรือว่าการันตีแต่ผมคิดว่ายังไงก็น่าจะเป็นแบบลุ้นตัวนะครับผม สำหรับผมคิดนะน่าจะยกเหมือนระบบเกมฟีฟ่าสี่อ่ะเอามาเป็นแบบของ FIFA Mobile เลยนะครับอันนั้นคือความคิดผมนะน่าจะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมนะเออนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงผมก็ตั้งตาตั้งใจรอเหมือนกันนะครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่นะครับหรือว่าการรีซีซั่นใหม่นะครับก็ยังไงรอติดตามกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing มาแจ้งข่าวเพียงเท่านี้นะครับผมหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้กับผม Laemsing ขอบคุณมากที่รับชมจนจบขอบคุณมากครับ
That we've all had enough.
Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all